เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง PANG_TV นะครับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Meme Defender กันนะครับที่จะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้นะน่าจะเป็นเดือนนี้นะครับ ที่จะเปิดให้ก็น่าไม่กลางเดือนนี้ก็เกือบสิ้นเดือนนี้นะที่เห็นเขาคุยกันนะครับ ก็ ตัว map ก็มี map ให้มาแบบเป็นหน้ามาแล้วนะครับก็น่าต้องรอก่อน แล้วของทุกคนอย่าเพิ่งซื้อนะรอให้เขาปรับราคาหรือปรับอะไรกันนะครับ รอก่อนนะครับเดี๋ยวตัดไปดูแบบ sneak ที่เขาปล่อยมาว่ามีอะไรบ้างนะครับไปตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่าครับไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสุ่มอันแรกนะครับก็จะสุ่มให้ดูนะ ผมว่าเอฟเฟกต์อะไรก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวอย่างแรกที่ปล่อยมา อันนี้เป็นโกโจนะครับ ก็เป็น Meme Defender ก็ต้องเข้าใจด้วยครับเกี่ยวกับมีมนะพวกตัวละครอนิเมะดังๆหรือว่าเกี่ยวกับ พวก แบบ speed อะไรประมาณนี้นะคนดู ต้องรอรับชมกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง map คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับด่านอะไรต่างๆนะครับคนดูก็จะมีตัวละครที่มีให้ดู skill ต่างๆสักเล็กน้อยนะครับก็เขาจะปล่อยมาเรื่อยๆนะครับก็รอรับชมต่อไปนะอันนี้คืออันที่2นะครับเดี๋ยวเราไปตัดไปดูอันที่3กันเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกตัวละครต่างๆ skill ต่างๆแล้วนะครับคนดู ก็ที่เขาปล่อย sneak ใน sneak ออกมาเรื่อยๆนะครับก็ผมรู้สึกว่า สวยอะทำดีนะแต่ก็ต้องรอดูทีว่าจะรุ่งหรือจะร่วงแต่ขอให้รุ่งแล้วกัน ผมอยากให้รุ่งมากเลย อันนี้ก็จะเป็น skill ของโกโจนะครับ ตี ตัวเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่อตัวอะไรนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีนะโมเดลอะไรมัน ก็ดูสวยเอาเรื่องเลยนะครับ ก็รอติดตามตอน ใกล้ละเห็นว่า sneak ก็จะปล่อยตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวรอดูดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น map ด่านต่างๆนะครับคนดู นี่ของ Five Nights Freddy มั้งอันนี้น่าจะใช่นะครับอันนี้จะเป็นของ Speed นะ IShowSpeed เท่มากเลยสำหรับผม เดี๋ยวงั้นเราไปดู sneak ไปดูช่องประกาศกันสักหน่อยดีกว่าไป เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นกันเลยดีกว่าครับไป ตอนนี้เราก็อยู่หน้า Discord หลักของ Meme Defender แล้วครับใครที่ต้องการ ลิงก์ดิสของ map ก็เข้าไปกด ใต้ล่างคลิปผมได้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ Meme Defender เดี๋ยวผมจะเขียนลิงก์ Discord มาให้เลยเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้เลยนะครับใต้ล่างคลิปนะใครที่ต้องการที่จะเข้าแมปดิสดีนะผมจะทิ้งไว้ให้นะครับอันนี้จะเป็นช่อง sneak ที่เขาปล่อยมาเมื่อวานนี้ครับล่าสุดนะ เมื่อเวลาตอนตี 2นะครับกับ เมื่อวานนี้เหรอ อันนี้จะเหมือนจะเป็นของแซมนะ แต่ข้อความอันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ เหมือนเขาจะบอกว่ายังไงอะ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ถ้าแปลผิดผมก็ขออภัยนะ เขาบอกเกือบจะถึงหมื่นแล้วทุกคน การหลุดครั้งนี้จะเป็น unique สุดท้ายก็คือเป็นตัวละครสุดท้ายที่เขาจะปล่อยมา หลังจากนั้นจะเป็นตัวเกม teaser ต่างๆแล้วนะครับ ที่เขาจะปล่อยออกมา เราก็จะได้รู้ว่าวันประกาศเกมเขาจะประกาศวันไหนแล้วประกาศเปิดวันไหนจริงๆนะ แต่ที่แน่เดือนนี้แน่นอน ถ้าเขาไม่เลื่อนอีกนะ เขาบอกว่าเดือนนี้ ข้อความสุดท้ายเป็นแซน แล้วก็เร็วๆนี้เขาบอกสู่เร็วๆนี้นะครับ ก็ข้อความนี้ ก็จะเป็นข้อความประมาณนี้เลยนะ ตัวแซนไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ต่อไปเป็นช่องประกาศหลักดีกว่า Manager ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เขาปล่อยมานี่ก็จะเป็นกลุ่มของใน Roblox นะครับ กลุ่ม map ของใน Roblox ของ map Meme Defender ก็ไปเข้ากันด้วยนะครับ จอยกลุ่มกันด้วยนะ ทุกคน อันนี้เขาบอกก็เหมือนว่า ทุกคนอย่าเพิ่งใช้เงินกับสินค้าที่กำลังพัฒนาก็คือไอ้พวก VIP พวก ตังพวกได้อะไรต่างๆที่หน้า store ครับของเกมนะ เดี๋ยวเขากำลังจะปรับราคาอีกรอบครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเขาจะบอกอีกที ต่อมาก็จะเหลืออันนี้จะเป็นอีเวนต์เมื่อวาน นี้นะ จะเป็นอีเวนต์เหลืออีก2วันสุดท้ายจะเป็นอีเวนต์ที่เชิญเพื่อนนะครับ ที่เขาให้ทำต่างๆไอกิจกรรมกันนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเขาแจกอะไรนะ ก็ข้อความสุดท้ายที่เขาด้านล่างเขาบอกก็คือ เกมจะเปิดตัวในเดือนนี้แล้วทุกคนอย่าลืมทำอีเวนต์ก่อนที่จะสายเกินไป ก็คือแบบเกมเปิดเดือนนี้ แต่ผมไม่มั่นใจว่าวันไหน แต่เท่าที่ผมเดานะ กลางเดือนนี้ก็น่าจะประมาณ วันที่เท่าไหร่อ่ะ มันไม่15ก็16ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าช้าสุดจริงๆก็เกือบสิ้นเดือนนี้ที่เขาจะปล่อยตัวเกมให้เล่นนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ยังไงผมจะทิ้งลิงก์ดิสแมปนี้ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำแมปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันเยอะๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย